จึ้งทุกเทศกาล แชมป์แซมมี่ลอยกระทงด้วยกัน ปีนี้ไม่ได้ลอยคนเดียวแล้ว เธอเป็นนาย ชายเป็นหญิง เรียกได้ว่าฝ่ายชายประกาศตามจีบจนตอนนี้ ฝ่ายหญิงยืนยันสถานะทั้งคู่แล้วว่า อยู่ในสถานะแฟนแล้ว ฝ่ายหญิงถึงกับลั่นว่าปีนี้ลอยกระทง ก็ไม่ได้ลอยคนเดียวแล้วล่าสุดทั้งคู่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง สมกับเป็นคู่รักที่มาแรงแห่งปี แชมป์ชนาธิปและแฟนสาวแซมมี่ คู่นี้ยืนยันสถานะการเป็นแฟนอย่างชัดเจน และเปิดเผยต่อสาธารณชนให้ทุกคนได้ร่วมยินดีลอยกระทงปีนี้ทั้งสองคนจึงไม่เหงาอีกต่อไป แต่กลับอบอวลไปด้วยความรักและความโรแมนติก แซมมี่เผยถึงความรู้สึกที่มีต่อแชมป์ว่า รู้สึกว่าเจอคนที่ใช่ และทั้งคู่ยังตั้งใจจะมีโมเมนต์โรแมนติกที่หลายคนต่างอิจฉา ไม่เพียงเท่านี้ แซมมี่ยังบอกว่าเธอเป็นกำลังใจให้แชมป์เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เพราะแชมป์เองก็เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด และดูแลแซมมี่อย่างดีทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูแน่นแฟ้นและพิเศษขึ้นไปอีก ล่าสุดทั้งคู่ก็ทำกิจกรรมลอยกระทงด้วยกัน costume พาด้านเธอเป็นนาย ชายเป็นหญิงก็มา เรียกได้ว่าสมกับเป็นแซมมี่จริงๆ ชี้จึ้งทุกเทศกาล แถมปีนี้ยังพาหวานใจมาจึ้งแบบคู่อีกด้วย โดยแชมป์ชนาธิปได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าที่เธอบอกว่าอยู่กับเรา แล้วเธอได้เป็นตัวเอง 100% อะเราอยู่กับเธอ เราได้เป็นตัวเอง 100% เหมือนกันนะ หยอกหยอกแฮชแท็กวาสนาแชมป์แฮชแท็กวาสนาแซมมี่แฮชแท็กสุขสันต์วันลอยกระทงทำเอาเพื่อนในวงการต่างก็เข้าไปแซวกันสนั่นไอจีด้านแซมมี่ก็ได้โพสต์คลิปและภาพคู่พร้อมแคปชั่นว่าไม่เคยจะได้ลอยดีๆสักปี ขอกลับไปลอยคนเดียวเหมือนเดิมได้ปะทำเอาแฟนหนุ่มเข้าไปคอมเมนต์ว่า Make up and hair by Sammy